คลิปหน้าด้วยจ้าขบวนแห่
ขบวนนี้แน่นะครับ ทั้งนานะครับ
สวยงามมากจ้ะ
ก็จะเป็น
ก็เตรียมตัวออกมาชาวบ้านก็เตรียมตัวออกมาแลน
ปกตินะผมนัดว่า2 โมง คือเป็นการเทคนิคของฝ่าย
รอก่อนจะพอไปเจ๊
คู่แล้ว เตรียมแล้ว มีแม่ขาวมีแม่ไล่เนาะหอมเนาะ เตรียม
รอก่อนจะพอไปเจ๊
พอ2 โมงครึ่งนะครับเอาฟังเขาใจกันจะไปถามกันอีกนะครับ พอ 2 โมงครึ่ง
อ้าวคลิปนี้ก็
เขาจะเริ่มตั้งขบวนทันที
จบเพียงแค่นี้จ้าเดี๋ยวรับชม คลิปหน้าด้วยจ้าขบวนแห่
ขบวนนี้แน่นะครับ ทั้งนานะครับ
สวยงามมากจ้ะ
ก็จะเป็น นะครับ
เพิ่นเตรียมไป
อยู่ด้านหลังรถนะครับ
แห่รับพระครูเนาะเป็น พระครูเนาะ พระครูวิจิตร วัดบ้านย่างปราสาทตะเด้อเนี่ย มารับชมนำกันเลยเนี่ย
ปกตินะผมนัดว่า2 โมง คือเป็นการเทคนิคของฝ่าย พอ2 โมงครึ่งนะครับเอาฟังเขาใจกันจะไปถามกันอีกนะครับ พอ 2 โมงครึ่ง
อ้าวคลิปนี้ก็
เขาจะเริ่มตั้งขบวนทันที
จบเพียงแค่นี้จ้าเดี๋ยวรับชม
นะครับ
เพิ่นเตรียมไป แห่รับพระครูเนาะเป็น
ผู้ถือ
พระครูเนาะ พระครูวิจิตร วัดบ้านย่างปราสาทตะเด้อเนี่ย มารับชมนำกันเลยเนี่ย
ที่ใดกับสอนลูกสอนหลาน
พระครูเนาะ พระครูวิจิตร วัดบ้านย่างปราสาทตะเด้อเนี่ย มารับชมนำกันเลยเนี่ย
โมงครึ่งนะครับเขาจะตั้งขบวน แต่ตอนนี้เขารอพี่น้องเขาก่อนเพื่อพี่น้องเขาเพิ่นสิมาอีกนะครับเขาบอกว่าไผสิมาแน่เอารอเพิ่นก่อน
พระครู วิจิตรเนาะชื่อเป็นครูวิจิตร
ให้ผู้นำนะครับเพื่อให้มาเตรียมพร้อม เพื่อให้จากขบวนเคลื่อนออกจากนี้นะครับ ไม่เกิน3 โมง เอาเป็นว่า2
ครู วิจิตรเนาะชื่อเป็นครูวิจิตร
ให้ผู้นำนะครับเพื่อให้มาเตรียมพร้อม เพื่อให้จากขบวนเคลื่อนออกจากนี้นะครับ ไม่เกิน3 โมง เอาเป็นว่า2
แห่พัดยศ ไม่ไล่หรอก ค่ะ
ให้ผู้นำนะครับเพื่อให้มาเตรียมพร้อม เพื่อให้จากขบวนเคลื่อนออกจากนี้นะครับ ไม่เกิน3 โมง เอาเป็นว่า2
รอก่อนที่พอไปเจ๊
ผู้ถือ
ไม่ไล่หรอก ค่ะ แห่พัดยศ
ผู้ถือ ผู้นำนะครับเพื่อให้มาเตรียมพร้อม เพื่อให้จากขบวนเคลื่อนออกจากนี้นะครับ ไม่เกิน3 โมง เอาเป็นว่า2
เพิ่นเตรียมไป แห่รับพัดยศพระครูเนาะเป็นพระ
ให้ผู้นำนะครับเพื่อให้มาเตรียมพร้อม เพื่อให้จากขบวนเคลื่อนออกจากนี้นะครับ ไม่เกิน3 โมง เอาเป็นว่า2
รอก่อนที่พอไปเจ๊
ถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ถ่ายคลิปจ้าถ่ายคลิปลง เพื่อนรอรับชมเด้อจะแห่
ครับเอาฟังผมอีกทีนึงนะครับ
ไม่ไล่หรอก ค่ะจะเตรียมตัวออกมาชาวบ้านก็เตรียมตัวออกมาแทน
นี่นะเขาคิดช่วยกัน ดีดีดีครับโอ้ดีดีอ่ะ
ไม่ไล่หรอก ค่ะ
ครับเอาฟังผมอีกครั้งนึงนะครับ
แห่พัดยศ
โมงครึ่งนะครับเขาจะตั้งขบวน แต่ตอนนี้เขารอพี่น้องเขาก่อนเพื่อพี่น้องเขาเพิ่นสิมาอีกนะครับเขาบ่ฮู้ว่าไผสิมาแน่เอารอเพิ่นก่อน
ก็เตรียมตัวออกมาชาวบ้านก็เตรียมตัวออกมาแลน
ให้ผู้นำนะครับเพื่อให้มาเตรียมพร้อม เพื่อเขาจะขบวนเคลื่อนออกจากนี้นะครับ ไม่เกิน3 โมง เอาเป็นว่า2
ครู วิจิตรเนาะชื่อเป็นครูวิจิตร ถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ถ่ายคลิปจ้าถ่ายคลิปลง เพื่อนรอรับชมเด้อจะแห่
ท่านได้ออกมาครับ
ว่าเขาจะตั้งขบวนเรียบร้อยแล้ว นะครับ บ่ต้องถามหาอาจารย์
เตรียมตัว
ให้ผู้นำนะครับเพื่อให้มาเตรียมพร้อม เพื่อเขาจะขบวนเคลื่อนออกจากนี้นะครับ ไม่เกิน3 โมง เอาเป็นว่า2
แห่พัดยศ พัดยศไอ้ถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ถ่ายคลิปจ้าถ่ายคลิปลง เพื่อนรอรับชมเด้อจะแห่ ไอ้ถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ถ่ายคลิปจ้าถ่ายคลิปลง เพื่อนรอรับชมเด้อจะแห่
ท่านได้ออกมาครับ
ว่าเขาจะตั้งขบวนเรียบร้อยแล้ว นะครับ บ่ต้องถามหาอาจารย์
เตรียมตัว แห่พัดยศ พัดยศ
รอก่อนที่พอไปเจ๊
ครู วิจิตรเนาะชื่อเป็นครูวิจิตร ถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ถ่ายคลิปจ้าถ่ายคลิปลง เพื่อนรอรับชมเด้อจะแห่
โมงครึ่งนะครับเขาจะตั้งขบวน แต่ตอนนี้เขารอพี่น้องเขาก่อนเพื่อพี่น้องเขาเพิ่นสิมาอีกนะครับเขาบอกว่าไผสิมาแน่เอารอเพิ่นก่อน
จ้า
ครับเอาฟังผมอีกทีนึงนะครับ ปกตินะผมนัดว่า2 โมง คือเป็นการเทคนิคของฝ่ายพอ2 โมงครึ่งนะครับเอาฟังเขาจะได้เข้าใจกันจะไปถามกันอีกนะครับ พอ 2โมงครึ่ง
อ้าวคลิปนี้ก็
เขาจะเริ่มตั้งขบวนทันที
จบเพียงแค่นี้จ้าเดี๋ยวรับชม